โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มีนักร้องหรือเปล่าแถวนี้มีนักร้องหรือเปล่า
จัดดิจัดดิ ไม่อยากให้เธอต้อง
อ่ะ
โอ้โห
เจ็บ
ใช่คนหลายใจ
อ้าว
เอ้า
พี่ซอสเขาบอกพี่หรือเปล่า
มึงอ่ะไม่ใช่บอกกูหรอกหวัสดีน้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
ราม
ชื่อลาครับ
หนูชื่อมิเดลนะ
เอามิเกลเหรอ
มิเดล
แล้วจำกันไม่ได้อะดิถ้างั้นอ่ะ
ใช่ ใครอ่ะ
ยาม
จำได้ลุงดำ
ไม่ โอ้ยเอ็งยังเป็นลูกน้องพี่อยู่เลยตอนนั้นน่ะ
ว่าลุงหาย ไปตั้งนานใครจะจำได้อ่ะ
ใช่ก็กลับมาแล้วเนี่ยก็กลับมาแล้ว
โหกลับมาทำไม
กลับมาทำไมไม่อายบ้านนา
พระนาบัวนอน
นวลน้อง ไม่ต้องกลับขึ้นมา
ไม่ต้องดับคือ
เออใครอกหักวะเนี่ย
พี่มันดิดลิขสิทธิ์อ่ะ
ใช่กูว่าแล้วติดลิขสิทธิ์ <laughs> มิเกลทำไมเป็นสาวขึ้นเนี่ย
สวยใช่ไหม
ใช่ผมยาวด้วย
นั่นสิแต่ทำไมไม่มีหนุ่มก็ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วนี่ไม่ใช่หนุ่มเหรอเนี่ยคนเนี้ย่
ไม่ใช
อ่ะ นี่คือจีบกันอยู่หรืออะไร
ไม่ใช
แต่
ไม่ใช่
เมื่อกี้ผมถามเขาบอกเป็นแฟนกันหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่
่ ก็ใช่ไงก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้เป็นดัน
ไม่ได้เป็นดัน
ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ไม่เป็นอะไรกันเป็นอะไรกันเอ้า
เป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
อ๋อ เอาแล้วป๊าป๊าให้มีสามีแล้วเหรอ
ใช่ ป๊าป๊าให้มีแต่หนูไม่แต่หนูหาอยู่แล้วหายังไม่เจอเลย
ระวังโดนกับป๊าป๊ากระทืบนะ
ไม่หรอก
เอาแล้วพี่พอที่จะมัดใจได้ไหม
โห ผมพี่มันยาวไม่พอที่จะมัดใจหนูได้
โอเคเดี๋ยวพี่ไปตอบผมแป๊บไหมน้อง แล้วเรา
ได้
เออโอเคถ้าเกิดโอเคโอเคฝันดีเออใช่
ฮะ
สวัสดีปีใหม่แค่นั้นแหละ
สวัสดีเดี๋ยวเราแปะปะแป้งลุงก่อน
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย โอ้เหงาเลยไม่มีเพื่อนเลยเนี่ยเข้ามา
ครับ เนี่ยหนู
ซอลีซอลีขอโทษครับ
เออมึงทำให้เขาติดลิขสิทธิ์เนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน
ดู เถอะ
อยากไปเล่นด้วยอ่ะ
หนูไม่อยากคุยกับคนหลายใจอ่ะ
อ้าวชิบหายแล้วไม่ใช่กูแหละแล้ว
อ้าว
พี่ซอส
มึงเหรอเจซี่
ไอ้เหี้ย
เขามีตาเขามีใจ
หลายหลายใจ บอกพี่ซอสใช่ไหม
บอกพี่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูบอกเขาเขาบอกมึงอ่ะ
เพื่อนพี่นำบอกแล้วว่าพี่ไปจีบสาวจนหนูไปทั่ว
เออ ไม่เกี่ยวอะไรกูไม่เกี่ยว แต่ไอเจซีมันอาจจะหลายใจแต่อาจจะไม่หลอกลวงถูกไหม
อะไรนะพี่
เอาไม่มีอะไร
ไม่ต้องมาว่าหนูเดี๋ยวหนูดูสร้าง
โอ้
พี่จะสร้างให้หนูตายเร็วๆใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ จะให้ตายไวๆไม่มี
เสียใจว่ะ
เสียใจคือ
เสียใจนะเพิ่งมีคนดื่นอ่ะ
ไม่มี
ไอ้นี่มันทำให้มิเกลอกหักเหรอ
ใช่
จริงเปล่า
จริงมั้ง
เดี๋ยวมึงเจอวัวทืบ
หนูร้องไห้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ยังไม่ทันได้คุยกันเลยพี่ซอส
อ้าวมิเกลเป็นเด็กเขาไม่โกหกหรอก
แต่เขาอ่ะมาทำมาจีบเดวอ่ะ
แล้ว
เขาพูดคำคมให้เดวด้วย
พูดว่าไง
เขาเอาเบอร์เกลไปด้วย
มึง
เขาบอกว่าเมษาหน้าร้อนแต่เดวอ่ะน่ารัก
คำคมตอนเฟนไงพี่
แม่งมึงโคตรกากเลยเฮีย
เอ้า
แล้วถ้าหน้าหนาวเป็นไง
อะไรน่ะ
หน้าหนาวก็ปากแตกดิเฮีย
เฮ้ยพี่จะมาทีกัน
โทษมิเกลไอ้นี่มันทำเราแสบใช่ไหม
อ๋อหนูเสียใจ
รู้จากการให้ครับ เดี๋ยวมันเจอพี่
เคยฟังเพลงสีดาไหม
ทำไมอ่ะ
ขอโทษที่ทำเธอเสียใจอ่ะ
ไม่ได้หรอกทำไมกับคนของเธอเถอะ
อุ้ย
ไม่มี
เพื่อนเธอยังบอกเลยอ่ะเธอมาบอกว่าไม่มีได้ยังไง
คนไหนนี่
มันจำไม่ได้หรอเมื่อวานอ่ะ
แป๊บนึงดักแชทกัน
ที่เจอกันในนานอ่ะ เพื่อนเธอบอกว่าเธอมีคนดื่มมีคน
เขาปั่นหรือเปล่าเขาปั่นหรือเปล่า
เราจะรู้ไหมว่าไหนเรื่องจริงไหนปั่นนะเราต้องจำเป็นต้องมาหาความจริงอยู่เหรอ
ชาวบ้านเขาพูดกันไปเรื่อย
เอางี้ เดี๋ยวพี่หาผัวใหม่ให้เราโอเคไหม
โอเคนะ
โอเคเอาชอบแบบไหน
เอาคนที่จริงใจอ่ะขอคนไม่หลายใจ
ไอเนี่ยมันจริงโจ้ปล่อยมันไปเถอะ
หนูต้องการคนที่รักหนูคนเดียวรักหนูจริงจังกับหนู
แต่ตอนนี้พี่เหม็นควันรถที่หายเลยว่ะ
โทษที
ดับรถได้แล้วดับเครื่อง มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างถอยรถยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่ามันไม่แรงอ่ะ ใช่ไหมหนู
ใช่ปิกอัพคันโตโตโยต้ามาได้แทงผู้สาวแดงแดงเดี๋ยวดูไปจับเขา
เห็นไหมเจซีเองมีแค่สปอร์ตเองทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้น้องมันชอบเครื่องสองจังหวะว่ะ
อ๋อชอบสองจังหวะ
ถูกต้อง
เอาบาทซิ่งงี้หรอพี่ท็อต
ใช่ไหมมิเกล เราชอบรถเครื่องสองจังหวะเติม auto lube ถูกไหม
หนูชอบยังไงก็ได้อ่ะ
ที่มันเสียง
แต่
แตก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 
โอ้ยนั่นเนี่ยหนูชอบ
ถูกต้องเห็นไหม อ่ะคนนี้ผมจองแล้วนะ อ่ะแล้วเราจะกลับมารักกันได้ไหมเอา
ไม่
อ๋อไม่ใช่ไหม โอเคโอเค
ขนาดเขายังไม่พูดอะไรเลยบูดิ
แต่เอ๊ะมิเกลถ้าเองม้าเองให้มีแฟนแล้วเหรอ
ให้มีแล้ว
แล้วม้าเองอ่ะ
อ้อมไม่ให้มีเหมือนกัน
เอางี้ถ้าเองแต่งงานเมื่อไหร่เองอย่าเชิญบัตรมาให้ ลุงหน่อยนะ
แต่งงานลุงจะให้หนูแต่งงานหนูหาแฟนยังหาไม่ได้เลย
เธอนะ คืนนี้พี่จองโต๊ะคืนด้านไหน ข้อมุมสลวยสลวย อ๋อไม่ใช่เหรอ แต่เองแต่งงานเมื่อไหร่เองชวนข้าเนี่ยนะแต่ข้าอาจจะไม่มีเงินใส่ซองนะแต่ข้ามีใจโอเคไหม
ไม่เป็นไรขอแค่ลุงเข้ามาในงานหนูก็พอแล้ว
โอเค ค่าซองอาจจะใส่100เดียวนะ
แล้วหมู อ่ะ
ขอโทษขอโทษ
ค่าตังค์ไม่แตกแต่แดงเหงื่อตกนะข้าบอกก่อน
โห
โอเค เขาไม่กลัวละ
ลุงสงกรานต์อย่าดื่มเยอะนะ
ครับ
ขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวดดังเนาะ
เวลา กินเหล้า อย่าให้เหล้ากินเราเข้าใจไหม
ถูก
เดี๋ยวเองโตไปเองก็จะรู้
ก็รู้อยู่นี่ไงว่าเหล้ากินลุงไปแล้วน่ะ
<laughs> ออกไม่หรอกมันเป็น
<laughs>
character
คาแรคเตอร์
ใช่ใช่ ก็เรื่องกินเรื่องใหญ่อะมิเกล
หนูหมุบมิก
เรื่องตายเรื่องกลางตารางเรื่องเล็กไอ้หนูจำไว้โตเองต้องใช้ชีวิต
น้ำ ไอ้ลุงตายไปตอนนี้ละไหม
ขอโทษครับ อ่ะเดินทางปลอดภัย
<laughs> พี่ว่าลุงเขาเมาไหม
เมา
ชัวร์ เมาชัดเลย เมาซัดซัด
เอาซัดซัด
ทำไมเขาไม่เล่นน้ำกันแล้วเหรอ
เขาป่วยกันแล้วมั้ง
เราฟังเพลง